ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ตั้งใจนะคะว่าจะมา วันนี้ตั้งใจมาที่สุด ว่าจะมาดู This is culture en Español เป็นเหมือน เขาเปิด shop เขาเปิดไอ้เป็นคล้ายๆ ที่โชว์อะคล้ายๆ stadium อะค่ะ โชว์ว่าแบบคล้ายๆมันจะเหมือนแบบให้เราใส่อะไรไปติเป็นโชว์ culture อะวัฒนธรรมของ สเปนอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เมื่อกี้ไปแล้วปิด วันนี้นั่งรถเมล์มา ปิดแล้วก็ตอนนี้หนาวมากค่ะ หนาว หนาวจมูกแดงแล้วขอโอเคค่ะ ก็เลยไม่ไปไหนเลยตอนนี้ ก็เลยเดินมาตอนนี้ก็อยู่สวนนะคะ ก็ สวนรอบๆบรรยากาศ อากาศเย็นๆจ้ะ แล้วเดี๋ยวเดินดูสวนกันเนาะ เดินเบิ่งสวนก็ได้เขาบ่อยู่มื้อนี้เขาบ่เปิด ส่วนใหญ่วันอาทิตย์อะเขาก็จะปิดกันนะเงียบมากเลย ตำแหน่งที่มีตำแหน่งก็เป็นเมืองเก่านะคะ Ciudad Ciudad C U I อ๋อจำไม่ได้ละอ่านว่า Ciudad C U C U I C U I D A D นะคะ แต่อ่านว่า Ciudad นะคะ ก็คือแปลว่า city นะคะ city อันนี้ก็เป็น O city ก็ พามาเดินดู O city หนาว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  ให้ดูบรรยากาศรอบๆสวน มืดปะอากาศเย็นเพราะว่าเมื่อนี้ฝนจะตกด้วยนี่ตอนเย็นๆบ่ายๆประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเดินต่อค่ะ เมื่อวานเดินไป15 กิโลเด้อเมื่อวานย่างไกลขนาด15 กิโล <laughs> เดี๋ยววันนี้จะเดินกี่โลปะตรงที่เหมียวอยู่น่ะเป็นเมืองใหม่แต่ฟังอย่างเมืองเก่ามื่อนี้ทุกอย่างก็ปิด คือบ้านเมืองเขาเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยเสาร์นี่จะปิดเร็วปิดประมาณเที่ยงบ่ายบ่ายโมงบ่าย 2อะปิดร้าน โอเคค่ะนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงแบบน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคน ของคนมาเที่ยวอะแต่ว่าวันอาทิตย์อะมันก็เลยเงียบๆดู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 เขาขายอะไรกันอะ เอออันนั้นขายอะไร ขายอย่างวะเออ ปกติถ้าวันธรรมดาเนี่ยคนจะหลายมองนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะจ้ะสังเกตว่าจะมีตึกแบบสไตล์เก่าๆ ถ้าวันธรรมดาเนี่ยคนจะเยอะ ให้ดู ตึก บ้านเมืองเขา เนาะเดี๋ยววันนี้มี plan ก็คือจะเดินเนี่ย ตรงนั้นก็museum ค่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆสิ Museo Torres Museo Torres Garcia Museo Torres Garcia ค่ะ museum ค่ะ เป็น museum ขาย shop อ๋อไม่ใช่ museum นี่เป็น shop ขายของ shop for sale something แต่ว่าวันอาทิตย์เขาก็จะปิด นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปฝั่งโน้นเห็นไหมตึกอะไรอะสวยจังเลยเดี๋ยวเราจะไปดูมันคือตึกอย่างอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเดินต่อกันนะคะ ต่อกันค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีคนเที่ยวมาเที่ยว นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยว ข้ามถนนแล้วดูรถก่อนนะ อ่ะ เดินต่อ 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 เดินต่อค่ะ เดินต่อค่ะ โอเคโผล่มาฝั่งนี้แล้ว ตึกสวยมากเลย ว้าวว้าวว้าวสวยสวยสวยอุ้ย อากาศก็จะมืดมืดมัวมัวๆหน่อย อ่ะ ปรับแสงนิดนึง อ่ะ ปีบแพนให้ดู อ่ะ ตืบงามบ่งามบ่งามเนาะบ้านเมืองเขาไหมเออ อ่ะ ช้าๆค่ะ ไปช้าๆตามีแท็กซี่ด้วย นู่น โอเค ขอไปถ่ายรูปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูเนาะ อันนี้คือด้านหลังของมันของตึกเนี้ยนะเออเนี่ยเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปตรงเนี้ย เดี๋ยวเอารูปให้ดูด้วย โอเคค่ะ ต่อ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 ค่ะ อ๋อ มืดนิดนึงเนาะอ๋อเดี๋ยวปรับแสงหน่อยดิ เออ โอเค ได้ละ เออ มืดนิดนึง พอดีว่ามันจะฝนตกดูท้องฟ้าสิเหมือนวันนี้จะฝนตกค่ะ ไม่มีแดดเลย แสงแดดไม่มีเลย แต่ก็อากาศเย็นๆ เหมือนเดิม ใส่เสื้อสี่ห้าชั้นเหมือนเดิม เดินต่อเดินต่อ เมื่อวานหลังจากเดินไปประมาณ15-16กิโลค่ะ เดินไปประมาณ600-700แคลอรี่ <laughs> จากจะเดินไปเห็นยัง เดินไปทงไปหน้าสิแบบ <laughs> อันนี้ก็เป็นอาคารสวยมากเลยดูบรรยากาศนะคะ เย่จะมีนักท่องเที่ยวนิดหน่อยอ๋อ ตึกนั้นเป็นตึกที่เก่าจังเลย ไม่ค่อยสวย แต่ดูข้างนอกสวยเนาะ มันเป็นตึกแล้วมันเป็นกระจกสีๆอ่ะ เออปึ๊บปึ๊บไม่ค่อยรู้ประวัติเขาเท่าไหร่วันนี้ก็เดินต่อกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะเดินอีกกี่กิโล ก็เงียบมากค่ะวันอาทิตย์ ร้านปิดซะส่วนใหญ่คนแล้วก็อากาศเย็นด้วยตอนนี้ เพราะว่าฝนจะตกจากการที่เราดูเขาเรียกอะไรนะพยากรณ์ที่นี่แม่นมากแม่นมาก บอกว่าฝนจะตกก็ตก บอกว่าแดดจะออกก็ออกนะคะ <laughs> อย่าได้เปรียบเทียบกับพยากรณ์ที่ไทยนะคะเออก็เดินไปกันเรื่อยๆเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวก็จะถ่ายเดี๋ยวถ่ายคลิปไปเบิ้งเด้อโอ้นี่ไงนี่ไงข้างหน้าเป็นสวนจ้ะเดี๋ยวไปดูกันถึงแล้วสวนอะไรไม่รู้ริบริบราริบเลเรียริบเรเรียมันคืออะไร ร้านคล้ายๆร้านขายหนังสืออย่างเนาะข้างล่างไม่รู้ เดินเร็วหน่อย มาดูสวนกันค่ะ ก็ประมาณนี้ ว้าวว้าวว้าวมีน้ำพุด้วยสวย สวยเชียวมีคนมานั่งเล่น เออ งาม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  สังเกตว่าบ้านเขาเนี่ยจะมีแบบรูปปั้นลักษณะแบบเนี้ย เหมือนแบบโบราณโบราณอะ เออ ไม่โบราณกรีกเยอะ ไม่ได้รู้ประวัติเมืองเขาสักเท่าไหร่นะ เออ กะตื่นเต้นอยู่ เพราะว่ามีคนไทยคนเดียวอยู่เมืองนี้ ยังบ่เจอผู้ใดเลย แต่ว่าเขาบอกว่ามีคนจีนประมาณ 300 อะนะ แต่ว่าก็บ่รู้อะ เขาก็บ่ได้เว้าไทยกับเฮาแหม เฮาก็เลย เออ ประมาณนี้นะคะ สวยดีค่ะ เดี๋ยวหารูปให้ดู เดี๋ยวลงคลิปวิดีโอให้ด้วย ว้าว ว้าว อันนี้คืออะไรคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ที่นิยมมากัน ก็เป็นกุญแจที่ใช้ผูกไว้ด้วยกัน อะไรประมาณนั้น เดินยาวเลย อะไรเนี่ย ขอเก็บกล้องก่อนนะคะ อยากจะเดินอยู่แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ ยาวไปอีกยาวนะคะ ดอกไม้สวยจังเลย ต่อค่ะ ตอนนี้ก็เดินเที่ยวทั่วเมืองนะคะ ก็มาอีกทางหนึ่งค่ะ ถนนสายนี้ คือรู้สึกว่าชอบเมืองเนี้ย เออ เดินไปไหนก็ได้ ประมาณว่าถนนมันจะตัดหากันอะ แล้วผังเมืองอะ เออ เขาออกแบบดีอะค่ะ คือจะเดินหลงไปทางไหนเนี่ย เจ้าก็หาถนนเก่าเจอเด้ แบบ <laughs> ประมาณว่าเดินไปทางไหนนี่มันก็จะตัดหากันนะ เออ บ่หลง บ่หลง บ่หลงแน่นอน คือแบบมันบ่ อะไร ตอกซอกซอยเองสิแหม แล้วเขาก็จะมีป้ายถนนให้ดูแบบเนี้ยตลอดเลย เออ แล้วก็ใส่ Google Map นี่ง่าย แผนผังนี่ง่าย เออ แถวนี้ก็จะเป็นอีก ตอนนี้บ่รู้ไปทางไหน เดินไปเรื่อยๆ ค่ะ เดินสำรวจ ดูบ้านหลังนี้สิ สวยจังเลย เหมือนแบบว่าทำเลเขาอาจจะเป็นแบบเนินๆ น่ะ เป็นเนินๆ โนนๆ จังซี้นะ แล้วแบบบ้านก็จะจัดสูงๆ ขึ้นไป เออ ก็จะต่างกับตรงที่ Meow อยู่ ตรง Meow อยู่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดเด้ บ่มีบ้าน เออ โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวถ้าเห็นอีหยังน่าสนใจ เดี๋ยวจะถ่ายต่อให้ดูเนาะ จ้า สวัสดีจ้า